ในค่ำคืน มีเสียงบางอย่างดังขึ้น ผมออกมาเห็นดูท้องฟ้า ก็ได้เห็นดวงดาวที่ยังคงล่องลอย พร้อมกับเสียงกึกก้องคำพนาด เมื่อปลุกผมให้ตื่นจากภวังค์หลับไหล ผมนอนต่อไม่ได้ ผมก็เลยจับมีด ออกไปกรีดยางดีกว่า ค่ำคืนนี้ก็คือวัน ปีใหม่นั่นเอง สวัสดี ปีใหม่ทุกท่าน ปี 2568 ครับ ผมก็กรีดยางไป จนกระทั่ง รุ่งเช้ามา ผมก็คิดได้ว่า คนที่เขาซื้อน้ำยางเนี่ย เขาได้ปิดปีใหม่ไป1 วัน อ้าว
Oh no.
ทีนี้จะทำไงดีครับ เพราะว่าผมเนี่ย ต้องเก็บน้ำปลาไปขายครับ เพราะไม่อยากจะ ใส่จอกทำขี้จอกไว้ เพราะเดี๋ยวจะมีคน มาซิลเอาไป นะครับ ผมก็เลย เดินคิดไป นะว่าจะทำเช่นไรดียางเนี่ย ใครก็ตัดหน้าสวยจังโอ้ย โอ้ยวันนี้นี่ยางเนี่ยถือว่า ออกใช้ได้เลยครับ นี่ อากาศหลังฝนตกไปแล้ว มันก็ อากาศดีนะ นี่ยางมันก็ออกครับ นี่โอ้โห ผมก็ นั่งฟุ้นคิด ว่าจะทำเช่นไรดีกับยางที่เก็บมาได้ในวันนี้นะครับ ยังคิดไม่ออกครับ เราก็ต้องเดินเก็บกันต่อไป แล้วความเพลิดเพลินมันก็บังเกิดขึ้นเมื่อยางเนี่ย มันออก โอ้โหช่วงนี้ยางออกดีจังเลยนะครับ นี่ วันนี้เป็นวันที่1 มกราคม ทางลานเทน้ำยางเขาได้ปิดตัวลง เพื่อต้อนรับปีใหม่ แต่ผมถูกปลุกขึ้นจากความหลับไหลในค่ำคืนนี้ก็เลยนอนไม่หลับ นี่ครับวิธีของผมก็คือ ดองแฮมครับโอ้ยนี่คือวิธีดองแฮม นี่ น้ำเนี่ยจริงๆน้ำใสนะ <laughs> ใส่ไปเลย1 ถัง ต่อแอม1จอกยางนะครับ นี่คือวิธีที่จะเก็บยางไว้ ได้นาน หลายวัน อย่างน้อยก็1 วันขึ้นไปนี่ถือว่าสบายเลยครับ นี่คือจอกที่3นะครับสำหรับแอม ก็คือโดยเฉลี่ยนะผมจะใช้1 ถังนะ1 ถัง น้ำยาง1 ถังกับ แอม1จอกนะครับ
ตั้งเบอร์17
อันนี้คือเราเฉลี่ยนะครับ เราเฉลี่ยแต่เดี๋ยวจะมีการใส่เพิ่มนะครับ นะถังเบอร์นี้นะเบอร์18นะ ตรางูเห่าครับนะ แต่เรียกว่าถังตีนช้างครับเว้ย นี่มีเพิ่มอีก1จอกนะครับเพราะว่ามันก็มี อีกถังหนึ่งนะ1จอก ก็รวมๆนะถังละจอกนะครับนะถังเบอร์18ละแอม1จอกยางนะครับขนาดกลางๆนะจอกยางกลางๆนะครับ ก็น้ำยางก็ประมาณสัก ผมว่าประมาณ40กว่ากิโลน้ำยางสดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคือการดองแฮมโอ้ย เมื่อตะกี้เราใส่ไปแล้วนะ ถังละจอกนะครับ ก็อาจจะเพิ่มอีกสักนิดนึงครับ นะเพื่อความมั่นใจครับนะ ว่ายางเราไม่มีกลิ่นแล้วก็ ไม่นอนนะครับนะอ่ะ ประมาณนี้ก็ได้ครับนะก็คืออีกสักประมาณ ครึ่งจอกนะ ครึ่งจอกของ จอกยางนะครับนะ ก็ คนนะครับคนในตัวเลยนะครับ คือถ้าเรามาใส่แอมทีหลังเนี่ยบางที นะ มันอาจจะทำให้แอมเนี่ยมันไปไม่ทั่วนะแต่ถ้าผมใส่มา ในถังนะถังละจอกถังละจอกแล้วก็ ใช้ไม้นะครับกวน แอมมันก็จะไปทั่วครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับอย่าลืมนะครับ ให้ใส่แอมนะทีละถังทีละถังนะครับนะถังละจอกจอกยางขนาดกลาง โอเค หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญพี่น้องครับ เราต้องนะเคลียร์ถุงนะ เพื่อที่จะ ไม่ให้มี รอยรั่วนะ อากาศนะครับอากาศระวัง ใช้สายยางนะ ผูกไอ้แน่นเลยครับ ผูกไอ้แน่นเลย อย่างนี้ครับ คือไม่ให้อากาศมัน ไหลผ่านนะครับในช่วงที่เราดองแอมอยู่นะครับ ก็เป็นนั้นว่าเรียบร้อยนะครับ หลักการดองแอม <laughs> นะ แล้วเดี๋ยวนะ ต้องพาไปไว้ที่ปลอดภัยนะครับ <laughs> นี่คือหนึ่งเหตุผลครับ ที่ผมเนี่ย ทำไมไม่ตัดใส่จอกทำขี้ไว้อะไรอย่างเนี้ยครับนะ แต่บ้านผมนี่อันตรายครับและอีกอย่างหนึ่งก็แต่บ้านผมขายน้ำอยู่เป็นประจำนะครับนะ ก็ไม่ค่อยมีพ่อค้าที่ซื้อแบบ ขี้ยาง นะ ก็เลยต้องเนี่ยครับ เวลา เขาไม่ซื้อนะไม่ว่าจะสถานการณ์ใดนะ <laughs> เราก็ดองแอมไว้ได้เลยครับ แล้วไว้ก้อยขายวันพรุ่งนี้ โอเค ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ พี่น้องที่เข้ามาใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกันอยู่แล้ว รับรองว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่แน่นอน ในคลิป ต่อไปครับ
ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู2คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ รับรองสนุกครับ